ถ้าความเมตตาต้องแลกด้วยความตายคุณคิดว่าคุณจะเลือกทางไหน เรื่องราวของตำรวจหนุ่มผู้ไม่ยอมจับหญิงชราที่ขโมยข้าวกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเกมอันตรายที่ไม่มีใครคาดคิด ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหญิงชราคนนี้ จะทำให้คุณขนลุกและน้ำตาซึมในเวลาเดียวกัน อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว และถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้อีกฝากกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ใต้ท้องฟ้าที่มืดครึม เสียงฟ้าร้องดังสะเทือน ลมหนาวพัดแรงจนผู้คนในตลาดพากันปิดร้านหนี ท่ามกลางความโกลาหลมีหญิงชราร่างผอมบาง เดินโซซัสโซเซไปที่ร้านข้าว สายตาเธอเต็มไปด้วยความหิวและ มือของเธอสั่น เธอหยิบถุงข้าวสารเล็ก ฮ่าฮ่า แล้วรีบซ่อนในเสื้อผ้าที่เก่าขาด ทันใดนั้น เสียงตะโกนจากเจ้าของร้านก็ดังขึ้น ผู้คนหันมามองด้วยความตกใจ หญิงชราหน้าซีดเผือด ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ขาของเธอแทบไม่ขยับ เจ้าของร้านวิ่งเข้ามากระชากแขนเธอ ข้าวสารหล่นกระจายเต็มพื้น เสียงแตกกระจายของถุงทำให้บรรยากาศเงียบกริบ ไม่นาน ตำรวจหนุ่มในเครื่องแบบก็เดินเข้ามา รองเท้าบูตอของเขากระทบพื้นซีเมนต์ดังชัด ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา หญิงชราสั่นเทา มือกุมอกเหมือนหัวใจจะหลุดออกมา เธอก้มหน้าลงต่ำไม่กล้าสบตา เจ้าของร้านร้องขอเสียงดัง บอกให้ตำรวจจับเธอไป บอกว่าโจรไม่ควรได้รับความเมตตา ตำรวจยืนเงียบ มองหญิงชราที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นและน้ำตา กลิ่นฝนชื้นผสมกับกลิ่นข้าวสารอบอวลในอากาศ หัวใจของหญิงชราสั่นแรง ทุกวินาทีเหมือนถูกตัดสินชีวิต เธอรู้ว่าความผิดครั้งนี้อาจทำให้เธอต้องนอนในคุก แต่แววตาของตำรวจกลับไม่แข็งกร้าว เขาก้มลงช้า ฮ่าฮ่า หยิบข้าวสารขึ้นมาจากพื้น มือที่เต็มไปด้วยอำนาจ กลับสั่นเบาๆเหมือนแบกรับความรู้สึกหนักอึ้ง เขาหันไปมองผู้คนที่ยืนเงียบ บรรยากาศกดดันจนหายใจแทบไม่ออก เสียงของตำรวจดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทุกคำพูดเหมือนคมมีดและน้ำอุ่นในเวลาเดียวกัน หญิงคนนี้ไม่ใช่โจร เสียงของตำรวจดังก้อง ทำให้ผู้คนรอบข้างตกตะลึง เจ้าของร้านเบิกตากว้าง เสียงกระซิบกระซาบดังทั่วตลาด หญิงชราน้ำตาไหลพราก หัวใจเธอเต้นแรง มือยังคงสั่นไม่หยุด เธอไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ตำรวจค่อยๆหันมามองเจ้าของร้าน แววตาของเขาคมกริบ แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น นี่คือคนที่หิวจนหมดหนทาง ผู้คนบางส่วนเริ่มพยักหน้า บางคนเม้มปากแน่น บางคนมองด้วยความสงสาร แต่ก็ยังมีเสียงคัดค้านดังขึ้น กฎหมายก็คือกฎหมาย เจ้าของร้านตะโกนออกมา ถ้าไม่จับเธอ พรุ่งนี้จะมีอีกกี่คนขโมย ตำรวจยืนนิ่ง ลมฝนยังพัดแรง เสียงป้ายเหล็กสั่นกระทบเสา บรรยากาศกดดันจนเหมือนอากาศขาดหาย เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้หญิงชรา เธอก้าวถอยหลัง แผ่นหลังชนกำแพงร้าน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือของตำรวจยื่นออกมา หญิงชราหลับตาแน่น เธอคิดว่ากุญแจมือกำลังจะคล้องข้อมือเธอ เสียงหัวใจดังก้องในหู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม ตำรวจยื่นถุงข้าวสารคืนให้เธอ นิ้วของเขาประคองเบา ฮ่าฮ่า เหมือนกำลังส่งต่อความหวัง ผู้คนรอบตลาดอ้าปากค้าง ความเงียบปกคลุมทุกทิศทาง แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนจะหยุดลงชั่วขณะ หญิงชราลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาเธอเบิกกว้าง เธอมองหน้าตำรวจด้วยความไม่เชื่อ ริมฝีปากสั่นระริก เธอพยายามจะพูดแต่เสียงขาดหาย ข้าวนี้คือหลักฐาน ตำรวจพูดเสียงชัด หลักฐานว่าพวกเราละเลยคนที่กำลังอดอยาก เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที บางคนก้มหน้าด้วยความละอาย บางคนยกมือปาดน้ำตา บางคนยังคงส่ายหน้าไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เจ้าของร้านกำหมัดแน่น เขาก้าวเข้ามา ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธ คุณกำลังทำให้กฎหมายไร้ค่า ตำรวจหันไปสบตาเขา สายตาเย็นเยือกและหนักแน่น กฎหมายมีไว้เพื่อปกป้องความเป็นมนุษย์ไม่ใช่ทำลายมัน เสียงคำพูดนั้นแทรกซึมเข้าในหัวใจผู้คน ราวกับฟ้าผ่ากลางอก ความเงียบงันปกคลุมอีกครั้ง ทุกคนไม่รู้ว่าควรจะเชื่อหรือค้าน หญิงชราทรุดลงนั่งกับพื้น เธอกอดถุงข้าวสารแน่น น้ำตาไหลลงบนเม็ดข้าวที่เปียกฝน มือสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ทันใดนั้น เสียงของเด็กเล็กดังขึ้นจากฝูงชน คุณยายเอากลับบ้านเธอหนูหิวแล้ว ผู้คนหันไปมอง เด็กชายร่างผอมโซเดินออกมา เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความหิวโหย หญิงชราตัวสั่น เธอเอื้อมมือไปกอดเด็กชาย เสียงสะอื้นดังระงม ตลาดทั้งตลาดเงียบราวกับถูกหยุดเวลา ตำรวจยืนมองภาพตรงหน้า หัวใจเขาหนักอึ้ง ภาพความอดอยากตรงหน้ากระแทกใจ เขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การขโมยเล็กน้อย เจ้าของร้านยืนนิ่ง สายตาเขาไหววูบ ใบหน้าที่เคยแข็งกระด้างเริ่มอ่อนลง แต่ริมฝีปากยังคงเม้มแน่น ผู้คนเริ่มพูดคุยกันเบา ฮ่าฮ่า บางคนควักเงินออกมา บางคนหยิบข้าวของจากถุงของตน มือหลายคู่ยื่นไปทางหญิงชราและเด็กชาย หญิงชรามองสิ่งที่ได้รับ น้ำตาไหลไม่หยุด เธอพึมพำเบาๆว่าไม่อาจรับไว้ แต่เสียงของตำรวจดังขึ้นตัดขาดความลังเล รับเถอะครับนี่ไม่ใช่ความสงสาร แต่คือสิทธิ์ของคนที่ควรมีข้าวกิน บรรยากาศเปลี่ยนทันที เสียงปรบมือดังขึ้นจากฝูงชน เด็กชายยิ้มทั้งน้ำตา หญิงชรากอดเขาแน่นกว่าเดิม แต่ในเงามืดมุมหนึ่งของตลาด สายตาคมกริบอีกคู่หนึ่งจ้องมอง เป็นชายในชุดสูทสีดำ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเบอร์อย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงพูดต่ำๆดังลอดออกมา ตำรวจคนนี้ไม่ยอมทำตามกฎหมายเหมือนที่เราคิด น้ำเสียงเย็นเยือกแฝงความลึกลับ แววตาเขาเต็มไปด้วยความคาดหมาย บรรยากาศอบอุ่นที่เพิ่งเกิดขึ้น กลับมีเงามืดเข้ามาเกาะกลุ่มอีกครั้ง ตำรวจยังไม่รู้ตัว เขายังคงยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน ใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แต่ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านแผ่นหลัง ความรู้สึกแปลกประหลาดแทรกเข้ามา เหมือนกำลังถูกจับตามอง แต่เขาเลือกที่จะนิ่ง เพราะเชื่อว่าความเมตตาในวันนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลง หญิงชราหันไปมองตำรวจ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความขอบคุณ แต่ในความลึกนั้น มีประกายของความกลัวที่ยังไม่หายไป เด็กชายกอดถุงข้าวแน่น แต่เขาก็เงยหน้าขึ้นถามเสียงสั่น คุณตำรวจแล้วพรุ่งนี้เราจะกินอะไร คำถามนั้นแทงลึกในใจทุกคน ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าตอบ แม้แต่ตำรวจเองก็ต้องก้มหน้าลง เสียงโทรศัพท์สั่นเบาๆในกระเป๋าตำรวจ เขาหยิบขึ้นมา เบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏบนหน้าจอ เขาลังเลแต่สุดท้ายก็กดรับ เสียงทุ้มต่ำดังออกมา คุณทำให้คนทั้งตลาดซาบซึ้งใจ แต่คุณทำให้คนบางกลุ่มไม่พอใจ ตำรวจขมวดคิ้วแน่น ฝีเท้าของเขาหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาหันไปมองฝูงชนที่ยังคงส่งยิ้มและน้ำใจ แต่ข้างหลังเงามืดกำลังเคลื่อนไหว หญิงชรากับเด็กชายไม่รู้เลยว่า ความเมตตาในวันนี้ ได้เปิดประตูให้เรื่องราวบางอย่างเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวที่อาจพลิกชีวิตทุกคนที่เกี่ยวข้อง เสียงฝนกลับมาตกหนักอีกครั้ง ตลาดทั้งตลาดสั่นสะเทือน และในสายฝน แววตาของตำรวจเต็มไปด้วยความสงสัยและระแวดระวัง ตำรวจยืนกลางสายฝน หยดน้ำไหลลงบนใบหน้า ดวงตาเขาจับจ้องไปที่มุมมืด แต่กลับไม่พบเงาของชายในชุดสูท เสียงโทรศัพท์ยังดังสะท้อนในหู คุณคิดว่าความเมตตาจะปกป้องคุณได้หรือ น้ำเสียงเย็นเยือก เหมือนมีคมมีดซ่อนอยู่ในคำพูด ตำรวจเม้มริมฝีปากแน่น หัวใจเต้นแรง เขามองไปที่หญิงชรากับเด็กชาย ทั้งสองกำลังยิ้มทั้งน้ำตา ความอุ่นใจไหลบ่ามาเพียงชั่วขณะ แต่ก็ถูกแทนที่ด้วยเงาแห่งความกังวล เขาเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋า สายตายังคงระแวดระวัง เด็กชายวิ่งมากุมมือเขา คุณตำรวจอย่าทิ้งพวกเรา เสียงเล็กๆเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนรู้ล่วงหน้าว่ามีภัยใกล้เข้ามา ตำรวจย่อตัวลง มองเข้าไปในดวงตาเด็กชาย ฉันสัญญาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายพวกเธอ แต่ในใจเขาไม่มั่นใจเลย ผู้คนเริ่มทยอยออกจากตลาด เสียงฝีเท้ากระทบพื้นเปียกน้ำ แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความเงียบ ราวกับทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังตามมา หญิงชรายังคงกอดถุงข้าว เธอสั่นไหวไม่หยุด แววตาเธอมองรอบ ฮ่าฮ่า เหมือนกลัวว่ามีใครซุ่มอยู่ ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากมุมถนน ไฟหน้ารถส่องทะลุม่านฝน เงาของชายสามคนปรากฏออกมา ทุกคนหยุดนิ่ง ความเงียบถูกแทนด้วยแรงกดดัน ตำรวจหันไปยืนบังหญิงชราและเด็กชาย มือข้างหนึ่งแตะปืนที่เอว ชายในชุดสูทก้าวลงจากรถ รองเท้าหนังเหยียบลงบนแอ่งน้ำ เสียงสาดดังก้อง เขามองตรงมาที่ตำรวจด้วยรอยยิ้มเย็นชา คุณคือคนที่ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยการดูแคลน ผู้ชายสองคนที่ตามมาเปิดเสื้อแสดงอาวุธ บรรยากาศกลายเป็นความตึงเครียดราวกับเชือกขึงตึง หญิงชรากรีดร้องเบา ฮ่าฮ่า เด็กชายกอดเธอแน่น เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบได้ยิน สายฝนยังคงตกไม่หยุด ตำรวจยืนตึงเครียด เขาพูดเสียงหนักแน่น นี่คือพื้นที่สาธารณะอย่าสร้างความวุ่นวาย แต่ไม่มีใครฟัง ชายในชุดสูทหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ความเมตตาของคุณทำให้เราเสียผลประโยชน์ สายตาเขาคมกริบ และคุณต้องชดใช้ ผู้คนที่ยังเหลือในตลาดเริ่มถอยห่าง ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม้แต่เสียงฝนยังฟังเหมือนเสียงกลองรบ ตำรวจตัดสินใจ เขาผลักหญิงชรากับเด็กชายไปด้านหลัง รีบหนีไป น้ำเสียงเด็ดขาดจนทั้งสองต้องเชื่อฟัง หญิงชราน้ำตาไหลพราก เธอหันมามองตำรวจอีกครั้ง อย่าเสี่ยงเลยลูก แต่เด็กชายตะโกนสวนขึ้นมา อย่าปล่อยให้เขาสู้คนเดียว คำพูดนั้นกระแทกหัวใจตำรวจ เขากำหมัดแน่น สายตาจับจ้องศัตรูตรงหน้า ความกลัวถูกแทนด้วยความเด็ดเดี่ยว ชายในชุดสูทยกมือขึ้น เป็นสัญญาณให้พวกพ้องขยับเข้าใกล้ เสียงฝีเท้าสองคู่ดังสม่ำเสมอ บรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ตำรวจชักปืนออกมา เสียงคลิกดังชัด ทุกคนในที่นั้นหยุดหายใจ สายตาเต็มไปด้วยความคาดหมาย ชายในชุดสูทยิ้มเยาะ คุณจะยิงต่อหน้าผู้คนพวกนี้หรือ น้ำเสียงเหมือนกับกดดันให้ลังเล แต่ตำรวจไม่ละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว เด็กชายแอบมองจากด้านหลัง ดวงตาเต็มไปด้วยความศรัทธา หญิงชรากัดริมฝีปากแน่น เธอสั่นไหวแต่ยังภาวนาในใจ สายฟ้าผ่าลงมา เสียงดังสถานฟ้า แสงวาบส่องให้ทุกอย่างชัดเจน ชายทั้งสองกำลังจะชักอาวุธออกมา แต่ทันใดนั้น เสียงนกหวีดดังขึ้นจากปลายถนน กลุ่มตำรวจอีกหลายคนวิ่งเข้ามา ไฟจากรถตำรวจสาดส่องไปทั่วตลาด ชายในชุดสูทชะงัก แววตาเปลี่ยนไปทันที เขาถอยหลังช้า ฮ่าฮ่ารอยยิ้มบนใบหน้าหายไป ตำรวจหนุ่มหันไปมองเพื่อนร่วมงาน ความโล่งใจแวบเข้ามาในใจ แต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ เพราะสายตาของชายในชุดสูทยังเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง วันนี้คุณอาจชนะ ชายในชุดสูทพูดเสียงต่ำ แต่สงครามเพิ่งจะเริ่มต้น คำพูดนั้นทำให้ตำรวจหนุ่มใจสั่น เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มของเรื่องที่ใหญ่กว่ามาก หญิงชราและเด็กชายรีบวิ่งกลับมาหาเขา ทั้งคู่กอดเขาแน่น น้ำตาและเสียงสะอื้นเต็มไปหมด แต่ตำรวจยิ้มบางๆเพื่อปลอบใจ แม้ในใจเขารู้ว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าจะโหดร้ายยิ่งกว่า แต่เขาก็เลือกที่จะเผชิญหน้า เพราะเขาเชื่อว่าความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ สายฝนยังคงตกหนัก เสียงไซเรนดังไปทั่วตลาด แต่ในเงามืด ชายในชุดสูทยังคงจ้องมองด้วยสายตาไม่ยอมแพ้ ตำรวจหนุ่มยืนท่ามกลางสายฝน เสียงไซเรนยังดังไม่หยุด เพื่อนร่วมงานรายล้อมรอบตลาด แต่หัวใจเขายังคงหนักอึ้ง หญิงชรากับเด็กชายกอดเขาแน่น เสียงสะอื้นดังสลับกับเสียงฝน ผู้คนบางส่วนยืนมองด้วยความโล่งใจ แต่บางคนยังไม่เข้าใจว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้น ชายในชุดสูทค่อยๆถอยห่าง เขาขึ้นรถสีดำที่รออยู่ ไฟท้ายส่องแสงแดงเข้ม เหมือนเป็นสัญญาณอันตรายที่ยังไม่สิ้นสุด ตำรวจหนุ่มจ้องมองตาม แววตาไม่ลับไปแม้แต่วินาทีเดียว ความรู้สึกเย็นวาบแล่นขึ้นที่ต้นคอ เขารู้ว่าศัตรูยังไม่หายไป เพื่อนตำรวจเข้ามาเคียงข้าง นายทำให้ตลาดปลอดภัยแล้ว คำพูดนั้นเต็มไปด้วยกำลังใจ แต่เขากลับส่ายหน้าเบา ฮ่าฮ่า ยังไม่จบ เสียงของเขาแผ่วต่ำ เพื่อนร่วมงานชะงัก ไม่เข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ หญิงชรามองหน้าเขา แววตาเต็มไปด้วยความกังวล ลูกเอ๋ยอย่าเสี่ยงมากไปกว่านี้เลย เสียงเธอสั่นราวกับจะร้องไห้ เด็กชายเงยหน้าขึ้น แต่ถ้าไม่มีเขาเราจะถูกจับไปแล้ว เสียงเล็กแต่เด็ดเดี่ยว ทุกคนรอบข้างเงียบลงทันที ตำรวจหนุ่มย่อตัวลง มือเขาวางบนบ่าของเด็กชาย เธอจะไม่ถูกทิ้งอีก แววตาเต็มไปด้วยสัญญาที่จริงจัง ทันใดนั้น เสียงระเบิดเบาๆดังมาจากอีกฝั่งถนน ไฟลุกวาบขึ้นเหนือหลังคา ผู้คนกรีดร้องและวิ่งหนีตาย เพื่อนตำรวจควักวิทยุสื่อสาร เสียงรายงานดังขึ้นอย่างสับสน มีการโจมตี มีระเบิดซ่อนอยู่หลายจุด ความโกลาหลปกคลุมทั่วพื้นที่ ตำรวจหนุ่มหันไปมองรถสีดำที่หายไปแล้ว เขารู้ทันทีว่านี่คือการส่งสัญญาณ ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่มันคือการเริ่มต้นของเกมอันตราย หญิงชรากอดเด็กชายแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังจากหลายทิศ ตลาดกลายเป็นสนามรบแห่งความตื่นตระหนก ตำรวจหนุ่มพยายามคุมสติ เขาตะโกนสั่งให้ทุกคนอพยพ เสียงของเขาดังก้องท่ามกลางฝนและควัน ผู้คนวิ่งตามคำสั่งราวกับเกาะเกี่ยวความหวัง แต่ในใจเขา ความสงสัยกัดกินไม่หยุด ใครคือชายในชุดสูท ใครคือเงามืดที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกน้ำดังเข้ามา ชายแปลกหน้าสวมหมวกปิดหน้าเดินเข้ามาใกล้ ในมือเขามีกระดาษพับเล็ก ฮ่าฮ่า เขาสอดมันไว้ในมือของตำรวจอย่างรวดเร็ว อ่านเมื่ออยู่คนเดียว เสียงทุ้มต่ำแผ่วเบา จากนั้นเขาก็หายลับไปในฝูงชน เหมือนไม่เคยปรากฏตัว ตำรวจหนุ่มยืนนิ่ง มือบีบกระดาษแน่น เขายังไม่กล้าเปิดออก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก หญิงชราจับแขนเขา อย่าไปยุ่งเลยลูกมันอันตรายเกินไป แต่เด็กชายกลับพูดสวนทันที ถ้าคุณไม่สู้พรุ่งนี้จะมีคนอดตายอีก คำพูดนั้นเหมือนคมมีดตัดใจเขา เขารู้ว่าไม่มีทางหันหลังกลับ เขาต้องเดินหน้าแม้ไม่รู้ว่าจะเจออะไร แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม คืนนั้น เขากลับมาที่ห้องพักเล็ก ฮ่าฮ่าฝนยังคงตกไม่หยุด เสียงน้ำไหลผ่านท่อดังสะท้อน เขานั่งลงบนโต๊ะไม้เก่า มือค่อยๆคลี่กระดาษที่ได้รับมา แสงไฟสลัวส่องให้เห็นตัวอักษรสีดำ ข้อความเพียงไม่กี่บรรทัด ความเมตตาของคุณถูกจับตา โลกนี้ไม่ชอบคนที่ไม่เล่นตามกติกา ถ้าคุณอยากช่วยคนจนจงเตรียมใจเจอกับนรกที่แท้จริง ตัวอักษรสั่นไหวในสายตาเขา หัวใจเต้นแรงราวกับกลองศึก เขากำหมัดแน่น แววตาเต็มไปด้วยความดื้อรั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้น เขารับสายด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เสียงจากปลายสายทำให้เขาเย็นวาบทั้งตัว เราจะเริ่มเล่นเกมคืนนี้ ไฟในห้องกระพริบวูบ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น และในความมืด เขารู้ว่าเงามืดได้ตามมาถึงประตูแล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น หนักแน่นและต่อเนื่อง หัวใจตำรวจหนุ่มเต้นแรง เขาลุกขึ้นช้าๆมือแตะปืนที่เอว ไฟในห้องยังคงกระพริบ เงามืดข้างนอกขยับไปมา เสียงฝนกระแทกกระจกจนดังรัว ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวเกินทน เขาเดินเข้าไปใกล้ประตู เสียงเคาะหยุดลงทันที ความเงียบปกคลุม แม้แต่ลมหายใจก็กลายเป็นภาระ มือเขาบิดลูกบิดประตูอย่างระแวดระวัง เมื่อเปิดออก กลับพบเพียงซองจดหมายสีดำวางอยู่บนพื้น ไม่มีใครให้เห็นแม้แต่เงา เขาหยิบซองจดหมายขึ้นมา กระดาษข้างในมีกลิ่นควันไฟ ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีแดง ข้อความมีเพียงไม่กี่คำ ความเมตตาคือบาปแรกของคุณ เขาอ่านซ้ำหลายครั้ง แต่ละคำเหมือนดาบที่กรีดใจ เขารู้ว่ามีใครบางคนเฝ้าจับตา และเขากำลังถูกลากเข้าสู่เกมที่ใหญ่กว่าที่คิด ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เขากดรับด้วยหัวใจเต้นรัว เสียงปลายสายคือเสียงของชายในชุดสูท คุณคิดว่าคุณช่วยชีวิตหญิงชราใช่ไหม น้ำเสียงเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย แต่คุณไม่รู้เลยว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา ตำรวจชะงัก เขากัดฟันแน่น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังลอดออกมา เธอเคยอยู่ในเครือข่ายของเรา จนวันที่เธอหักหลัง ความจริงพุ่งกระแทกหัวใจเหมือนระเบิด ภาพหญิงชราผู้เปราะบางผุดขึ้นในความทรงจำ แต่เบื้องหลังรอยเหี่ยวย่นอาจมีความลับดำมืด เขาเริ่มไม่มั่นใจในสิ่งที่เห็น เสียงฝนภายนอกดังขึ้นราวกับคำเตือน เขานั่งลงช้าๆ มือกำโทรศัพท์แน่น คุณโกหก เขาพูดเสียงสั่น แต่ปลายสายตอบทันที งั้นคุณลองถามเธอเองสิ สัญญาณถูกตัดขาด ความเงียบถามเข้ามาอีกครั้ง ตำรวจหนุ่มหายใจแรง เขารู้ว่าเขาต้องหาคำตอบ รุ่งเช้า เขาไปที่กระท่อมเล็กๆริมชานเมือง หญิงชรากับเด็กชายอาศัยอยู่ที่นั่น เมื่อเธอเห็นเขาเธอยิ้มทั้งน้ำตา แต่เขากลับมองเธอด้วยสายตาหนักอึ้ง ยาย ผมต้องถามตรงๆ น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อย คุณเคยเกี่ยวข้องกับพวกมันหรือไม่ หญิงชรานิ่งไป ริมฝีปากเธอสั่น น้ำตาเริ่มคลอ เธอก้มหน้าลงไม่ตอบทันที เด็กชายมองหน้าทั้งคู่ แววตาเต็มไปด้วยความสับสน ยายเกิดอะไรขึ้น เสียงเล็กๆเต็มไปด้วยความกลัว ในที่สุด หญิงชราก็เงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ใช่ยายเคยอยู่กับพวกนั้น คำตอบทำให้โลกทั้งใบหยุดนิ่ง ตำรวจหนุ่มกำหมัดแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออก เด็กชายร้องไห้เสียงดัง หญิงชราสะอื้น ยายเคยถูกบังคับ ถูกใช้เป็นเครื่องมือ เสียงเธอสั่นไหว แต่ยายหนีออกมา เพราะไม่อยากให้หลานต้องโตในนรกนั้น คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศหนักหน่วง ตำรวจหนุ่มก้มหน้าลง เขารู้ว่าเรื่องนี้ซับซ้อนเกินจะตัดสินด้วยกฎหมาย แต่เงามืดก็ยังคงไล่ตาม ทันใดนั้น เสียงปืนดังขึ้นนอกกระท่อม กระจกแตกกระจาย หญิงชรากรีดร้อง เด็กชายกอดเธอแน่น ตำรวจหนุ่มคว้าปืนขึ้นทันที เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เงาดำหลายเงาล้อมรอบกระท่อม ทุกคนถืออาวุธพร้อม เสียงของชายในชุดสูทดังผ่านลำโพงขนาดเล็ก เราให้โอกาสคุณถอนตัวแล้ว แต่คุณไม่ฟัง เสียงนั้นเย็นเยือกและเด็ดขาด คืนนี้คุณจะตายพร้อมกับเธอ ตำรวจหายใจแรง เขายืนบังหญิงชราและเด็กชาย มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเด็ดเดี่ยว เขารู้ว่านี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ประตูถูกเตะเปิด ชายติดอาวุธกรูกันเข้ามา บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นดินปืน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หญิงชราแย่งปืนจากตำรวจ เธอสั่นเทาแต่แววตาแข็งกร้าว เธอหันไปเผชิญหน้ากับกลุ่มคนร้าย ถ้าอยากได้ตัวฉันก็เอาฉันไป เสียงเธอดังก้องในห้องเล็ก ฮ่าฮ่า แต่อย่าทำร้ายเขาและอย่าทำร้ายหลานฉัน ทุกคนหยุดชะงัก แม้แต่ชายในชุดสูทที่ยืนอยู่หน้าประตู ก็ไม่คาดคิดกับการกระทำนี้ สายตาของเขาเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาที ตำรวจตะโกน อย่า แต่หญิงชราก้าวไปข้างหน้า ปืนยังอยู่ในมือเธอ เธอหันกลับมามองตำรวจกับเด็กชาย รอยยิ้มเศร้าปรากฏบนใบหน้า บางครั้งความเมตตาต้องแลกด้วยการเสียสละ จากนั้นเธอก็เหนี่ยวไก เสียงปืนดังสนั่น กลุ่มชายติดอาวุธแตกกระเจิง บางคนล้มลงบางคนวิ่งหนี กลิ่นดินปืนอบอวล ควันลอยคลุ้งไปทั่วห้อง หญิงชราทรุดลงกับพื้น เลือดแดงฉานไหลออกจากอก เด็กชายร้องไห้โฮ ตำรวจรีบเข้าไปประคองเธอ ยายอย่าทิ้งพวกเรา เสียงเขาสั่นจนแทบขาดใจ หญิงชรากุมมือเขาไว้แน่น อย่าเสียใจเลยลูกนี่คือทางเดียวที่เหลือ ลมหายใจเธอแผ่วลง แววตาเต็มไปด้วยความสงบ ก่อนที่เธอจะสิ้นใจ เธอกระซิบเบา ฮ่าฮ่า ปกป้องเขาเพราะเขาคืออนาคต มือเธอค่อยๆคคลายออก ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เด็กชายกรีดร้องสุดเสียง ตำรวจน้ำตาไหลอาบแก้ม ชายในชุดสูทมองภาพนั้นนิ่ง แววตาเขาเย็นชาขึ้นอีกครั้ง เขาหันหลังกลับและเดินจากไป ท่ามกลางเสียงฝนที่ตกกระหน่ำ ตำรวจหนุ่มกอดเด็กชายแน่น ในใจเขามีเพียงคำสัญญาเดียว เขาจะไม่ยอมให้ความตายของหญิงชราสูญเปล่า เขาจะสู้ต่อเพื่อความยุติธรรมและความเมตตา สายฟ้าผ่าลงอีกครั้ง ส่องให้เห็นเงาของเขาที่กอดเด็กชายอยู่ และในเงามืดนั้น การต่อสู้ครั้งใหม่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น